เธอทำอะไรของเธออะ
รีวิวรถ
ตีมอะไร
ข้างในอ่ะ ตีนข้างในอ่ะ เนี่ย ตีนเลยกระเทยชัวร์เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเล่าให้ฟัง
อ่าอ่า อ่าอ่า
มีรถเข้าใหม่วันนี้ อี อาร์ หกห้าศูนย์คาร์บอนเต็มคัน
อืม
นี่ หน้ากากหน้าคาร์บอน ชิวหน้า เค ทู นี่ มือคลัตช์ Racing Boy หรือเปล่านะ อ่านถูกกันแหละ อ่า นี่มาดู บังโคลนหน้าคาร์บอน ยางหน้า slick อ่า เต็มเครื่อง เต็มเครื่อง อันนี้บอกเลย เนี่ย แล้วก็จะเป็นตัวครอบโช้คหน้าโอลินนะ กาดหม้อน้ำ ตรงรุ่น นะ ปีกข้างคาร์บอน แรมแอร์ คาร์บอน ทั้งชิ้นอะชุดเนี่ย
ทั้งคันเลยเหรอ
ทั้งคันใช่ crash bar นี่มาดูถัง อืม ดูถังนี่ก็ ครอบคาร์บอน ยกชิ้น ครบเครื่องนะ ครบเครื่อง ส่วนข้างในเนี่ย จะมีกองแต่งนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
กองแต๊ก
กองแต่ง
อ๋อกองแตง
อ๋อ รู้เรื่องโห มีกองแต่งในฮะ เออ ข้างในนี้ฮะ เปิดออกแม่งมีกองแต่งเลยป้า ซุ่มซุ่มเลยอ่ะ บอกให้ จูน จูน อี ยี่สิบ มาแล้วนะ จูน อี ยี่สิบ เครื่องโคตรแรง นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์โยง
ยงไปไหนอะ
โยงแถวเนี้ยแหละ แล้วก็นี่ฮะ มันจะเป็นข้อสวิงอาร์ม อ่า แต่งนะ เป็นทรงเวอร์ซิส เป็นข้อสวิงอาร์ม ลูโซ่
อันอันนี้คืออะไรอะ
ตัวนี้บังโซ่คาร์บอนเช่นกันครับ
ไม่ไม่เนี่ย
บังโซ่แต่ง
<laughs> ผู้สนับสนุน
ไม่ซิ่งก็ปี้เออ ช่างมัน ชิบหายช่างแม่งชื่อเสียงไว้ก่อน นี่ ดูล้อ zx สิบ นะฮะ ยางหลังลายสายฟ้านะฮะ นี่ ยางหลังลายสายฟ้าดอกลึกๆ ต้องเสิร์ฟ หาม โอเคใช้ได้ นะตัวนี้ก็จะเป็นครอบเช่นกัน ล้อหลังบึ้มบึ้มมาฮะน้องๆ น้องสืบสวยๆ นี่ นี่ตัวนี้ครับ เป็นท้ายคาร์บอนทั้งหมด ท้ายคาร์บอนทั้งหมดเลย เนี่ย มาส่องตรงนี้ ส่องนี่หนู
นี่จ้า
อืม อืม ส่องตรงนี้ คาร์บอนทั้งชิ้นเลยฮะ ทั้งชิ้นเลย ไปหน้านี้ถ่ายมาอย่างนี้สวยๆเลยเนี่ย ทั้งชิ้นจริงๆ ทั้งชิ้นนะฮะ
เออจริงว่ะ
เออ ไม่ได้โม้คันนี้บอกเลยเต็มเครื่อง
<laughs>
นะฮะ น่าจะเป็นท่อโยชินะ เสียงนี่ซุ่ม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 เลยนะฮะ ตอนแรกๆแตกสุ่มแตกสุ่มแตกสุ่มเลยนะ อ่า
กลัวไม่ใช่
ธรรมดาที่ไหน คาร์บอนครับ ตัวปิดเนี่ย ขนาดตัวปิดน้ำมันเครื่องเนี่ยยังเป็นไก่ถักอย่างนี้ โอ้โห ครบเครื่องคันนี้ แล้วก็เนี่ยฮะ คางหมูนะ ตัวเนี้ยจะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะ ชิ้นใหญ่เลยตัวเนี้ย ตัวแต่งเลยสวยๆเลย ชิ้นใหญ่เลย ถ่ายเข้ามาแบบนี้เลยครับ อ่า มาทีนี้มาฟังเสียงเครื่อง เครื่องเรามีรับประกันนะ ล้มชนหนักเรารับคืนนะครับ สำหรับเพจเรา RaidaoRider นะ ฝากติดตามด้วยนะ ล้มชนรับคืน
เพจอะไรนะคะอีกรอบนึง
RaidaoRider อ่าถ้ามีชนหนักเรารับคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ
ค่ะ
อ่า ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟรีประกันรถหายครับ อ่า มาดู สตาร์ทแล้วตัวนี้มีวัดโวลต์ด้วย วัดโวลต์ อ่า ดู ไมล์สองหมื่นห้านะ สองหมื่นห้า มาฟังเสียงเครื่องกันตรงนี้นี่ เงียบๆครับ นี่ จูน อี ยี่สิบ มานะครับ ประหยัดประหยัดครับ นิ่มๆ เราจะถ่ายในซอยนะ เสียงมันจะทุ้มๆหน่อยนะ อ่า แต่เครื่องเงียบแน่นอนครับ เรามีรับประกันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง เรามีร้าน service ให้นะครับ อ่า ไป ขอบคุณลูกค้าก่อน ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ก็ขอบคุณครับ